พี่เอคือ
คะ
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
ค่ะ แม่ ค่ะแม่คือผู้ให้ของจริงค่ะอย่างล่าสุดเลยกับพี่ตั๊กแตนนี่พี่คะยังไงคะพี่เอ
ค่ะ
ซื้อไปเท่าไหร่แม่
คะ
จริงๆ เรื่องราคาพี่เอขอไม่บอกนะคะ เรื่องราคาเรื่องราคาขอไม่บอกไอ้เนี้ยค่ะแต่เรื่องราวที่เรากับตั๊กแตนเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือมีเรื่องราวกันมาคือพี่เอกับน้องตั๊กแตนเนี่ยคือคุณพ่อพี่เอเป็นคนชอบเพลงตั๊กแตนมาก
ค่ะ
แล้วเคยจ้างตั๊กแตนไปร้องเพลงวันเกิดให้พ่อดู
ค่ะ
แล้วตั๊กแตนโทรมาบอกก่อนวันงานสักประมาณหนึ่งหรือสองอาทิตย์หรือหนึ่งเดือนเนี่ยค่ะว่าพอดีหนูร้องเพลงของตัวเองไม่ได้แล้วนะคะแม่พอดีหนูแบบพอดีไม่ได้ทำงานกับเอ่อบริษัทเดิมอย่างเนี้ยเราก็คิดในใจว่า
โอ้ ค่ะค่ะ
เอ๊ะ แล้วน้องก็บอกว่า หนูจะยกเลิกได้นะ พี่เอก็บอกไม่เป็นไรลูก ลูกร้องเพลงไหนก็ได้ เพราะว่าเราอะรักลูกไอ้เนี้ยค่ะ แล้วเราเห็นใน TikTok อะค่ะ ที่ตอนนี้เขาแชร์กันไอ้เนี้ย
อ๋อ ร้องได้เจ็ดได้คำ
ใช่ร้องได้เจ็ดคำแล้วเรารู้สึกว่า อ้าวเราก็รู้จักเขามาสี่ปีแล้ว แล้วเราก็พูดคุยโทรคุยกันทุกเรื่อง
ค่ะ
อะไรทุกอย่างไอ้เนี้ย แล้วทำไมเวลาลูกสาวเราเหมือนเขามีความทุกข์ไอ้เนี้ย
ค่ะ
ทำไมเราอยู่เฉยๆทำไมเราไม่ไม่ไปช่วยไอ้เนี้ย ก็คิดในใจว่าหาวิธีที่จะช่วยเขาไอ้เนี้ยค่ะ ก็เลยได้พูดคุยกับทางแกรมมี่ ซึ่งทางแกรมมี่ก็น่ารักมากไอ้เนี้ยค่ะ ก็มอบหมายขายลิขสิทธิ์ทุกอย่างด้วยดีไอ้เนี้ย พี่เอก็เลยได้มีวันนี้วันที่ เออเราก็ซื้อมาเสร็จแล้วสักระยะหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ
เราก็แบบว่าเออน้องตั๊กแตนว่างไหมลูก มาสอนร้องเพลงให้พี่เอที่บ้านหน่อยได้ไหมไอ้เนี้ยคือจริงๆแล้วเป็นแผนการอยากเซอร์ไพรส์ไอ้เนี้ยเขาก็มาสอนแล้วเขาก็บอกว่าถ้าหนูสอนเพลงหนูหนูอาจจะร้องได้แค่เจ็ดคำไอ้เนี้ยเราก็บอกว่าไม่เป็นไรแล้วนะลูกต่อไปนี้ลูกจะไม่ต้องร้องแค่เจ็ดคำแล้ว
เออ
เพราะว่าแม่ซื้อลิขสิทธิ์ทั้งหมดให้ลูกหมดแล้วไอ้เนี้ยค่ะ เขาก็ช็อกไอ้เนี้ยค่ะเขาก็น้ำตาไหลไอ้เนี้ยเราก็รู้สึกแบบเหมือนดีใจกับความสุขของผู้หญิงคนหนึ่งไอ้เนี้ยเหมือนเหมือนคนชอบมองว่าเพศเราจะเปย์แต่ผู้ชายไอ้เนี้ยเราก็อยากให้ผู้หญิงทั้งประเทศรู้ว่าพี่เอเปย์ผู้หญิงด้วยนะคะ
โอ้โห
ลูกไม่ได้เปย์แต่ผู้ชายอย่างเดียวไอ้เนี้ยค่ะ
กี่เพลงอะคะพี่เอค่ะทั้งหมดมันกี่
ทุกเพลงเลยค่ะ ทุกเพลง
ทั้งหมดที่เป็นตั๊กแตน
ทั้งชีวิตการเป็นนักร้องของตั๊กแตนต่อไปนี้ตั๊กแตนจะร้องเพลงได้หมดทุกเพลงของแกรมมี่นะคะ
พี่เอ ลิขสิทธิ์มันไม่ได้ถูกๆนะ
นะครับ ไม่ถูกเลยคะเลยซื้อให้ต้องเอศุภชัยซื้อ หนึ่งปีค่ะหนึ่งปีนะคะ
อ่า
แล้วแกรมมี่ก็น่ารักนะคะ แถมเดือนให้ด้วยเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ
โอ้ ค่ะ
มันมันต้องเป็นหลักสิบ
เออ
บวกๆไปเลยใช่ไหมคะ
จริงๆเออแม่ไม่ขอพูดเรื่องตัวเลขดีกว่าลูกไอ้เนี้ยแม่ขอพูดเรื่องความแบบเหมือนกับพี่บอกตั๊กแตนแล้วว่าพี่เอใช้ความรักในการเดินทางพี่รักหนู
ค่ะค่ะ ค่ะ
พี่ก็เลยรู้สึกว่าถ้าพี่ซื้อให้หนูอ่ะมันมีคนแก่หรือว่าเด็กหรือว่าวัยรุ่นหรือวัยน้อง
ค่ะ
พวกเราที่เราฟังเพลงหนูอยู่ หรือไม่ก็ลูกสาวพี่เออ่ะเขาบอกว่าเขาอยากฟังเพลงตั๊กแตนก่อนตายสักครั้งหนึ่งไอ้เดี๋ยว้ต่อไปนี้ไม่ต้องกลัวแล้วนะคะพี่เอซื้อให้ตั๊กแตนได้ร้องแล้ว
ค่ะ โอ แสดงว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปตั๊กแตนร้องเพลงตัวเองได้เต็มที่
ใช่ ใช่ ลูกๆคนไหนมีตา มียายที่ฟังเพลงตั๊กแตนและอยากฟังตั๊กแตนร้องนะคะ จ้างไปให้เล่นหน้าบ้านเหมือนที่พี่เอจ้างไปให้พ่อพี่เอดูได้เลย
เออ ค่ะ
แล้วตั๊กแตนก็จะได้ร้องเพลงที่ที่พวกเรารู้จักและพวกเราชอบได้แล้วด้วยเดี๋ยวค่ะ
ความสุขที่ได้เปย์น้องสาวมันเป็นยังไงบ้างพี่เอ
เหมือนพี่เอจะดีใจทุกครั้งเวลาเห็นน้ำตาของความสุขจากน้องๆผู้หญิงไงเด้อพี่รู้สึกว่าดีใจดีใจมากที่อย่างน้อยก็เป็นประโยชน์เล็กๆอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ให้กับผู้หญิงคนหนึ่งไงเนี้ยค่ะ ทุกๆคนเลยนะคะ ถ้ามีอะไรให้ช่วยได้บอกเลยนะคะ
ค่ะ
น้องๆนักข่าวด้วยเหมือนกัน ไม่ใช่แค่จะเป็นศิลปินดาราไอ้เนี้ยค่ะ
เหมือนเหมือนถ้ารักแล้วพี่เอก็คือพร้อมทุ่มไม่ไม่ว่ามูลค่าเท่าไหร่
ใช่แต่เราก็ต้องเป็นพี่น้องกันก่อน เราต้องรักกันก่อน เราต้องช่วยเหลือกันก่อน ไม่ใช่ว่าอยู่เป็นใครแล้วจะดูแลได้ตลอด เพราะว่าพี่เอก็ต้องดูแลคนเยอะเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นเพื่อนกันแล้วเป็นพวกเดียวกันแล้ว
ค่ะ
เราต้องดูแลตลอดไปจนถึงวันตายนะครับ
ตั๊กแตนได้บอกอะไรกับพี่เอไหมหรือว่าอยากเขาก็จะทำอะไรช่วยพี่เอไหม
เขาก็ดีใจมาก เขาบอกว่าให้พี่เอพูดไปเลย พี่เอบอกว่าพี่เอเป็นคนให้แล้วไม่อยากพูด
ค่ะ
ถ้ามีอะไรให้ทุกคนไปถามตั๊กแตนเองแล้วกันความรู้สึกของเขาอย่างเนี้ยค่ะแต่
อืม
เราเป็นผู้ให้เราก็ได้แค่นี้ค่ะ บอกทุกคนว่าให้แล้วนะคะอย่างเนี้ยค่ะ
ตั๊กแตนบอกอะไรพี่เอบ้าง
เขาบอกขอบคุณพี่เอมาก ขอบคุณแม่มากไอ้เนี้ยคือเขาแอบดูเราอยู่ตลอดจริงๆ คนอาจจะไม่รู้ว่าพี่เอกับตั๊กแตนอ่ะสนิทกันเนี่ยเนี้ยเขาก็จะโทรมาปรึกษาทุกเรื่องไอ้เนี้ยค่ะ แล้วเราก็รู้สึกดีใจที่อย่างน้อยเราก็เป็นประโยชน์ให้เขาให้เขารู้สึกน้ำตาไหลด้วยความสุขไอ้เนี้ยค่ะ พี่เอว่าคนไทยทั้งประเทศหลายคนที่รักเขาก็ดีใจตามพี่เอไอ้เนี้ยค่ะ
ไหนๆเป็นคนซื้อแล้วร้องตั๊กแตนสักเพลงหนึ่งไหม
คนที่ไม่ใช่แฟน
เออ
ทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ อ่ะร้องต่อเร็วลูกเขาก็รู้แล้วค่ะร้องร้องร้อง
เออเออ เก่งมาก
เรียกค่ะได้แค่นี้เรียกค่ะเจ็ดคำไหมคนที่ไม่ใช่แฟนทำแทน
เออ ทำแทนทุกเรื่องไม่ได้
ไม่เป็นไรพี่เอขอแกมมี่แล้วว่าพี่เอขอไว้ด้วยคนนะไอ้เดี๋ยวถ้าพี่เอร้องเกินเจ็ดคำแกมมี่ไม่ว่านะคะไอ้เดี๋ยวค่ะขอบพระคุณนะคะ
อ่า เออ พี่อ้ำก็เปย์ กา
อ๋อกับพี่อ้ำ
ให้กาเทียพี่อ้ำไปด้วย
คือพี่อ้ำเนี่ยพี่อ้ำเป็นคนที่ชอบคาเทียไอ้เดี๋ยวแล้วพี่อ้ำก็บอกว่าเนี่ยเหมือนกำไลอ่ะพี่อ้ำบ่นบ่นว่าสวยแล้วก็ชอบ และพี่เอกับพี่อ้ำอะค่ะอยู่กันมา ยี่สิบห้า ปีเต็มๆไอ้เดี๋ยวกับที่พี่อ้ำทำให้เป็นเอศุภชัยทุกวันนี้
อ่า
ซึ่งมูลค่าแบบพี่เอรู้สึกว่ามันมากกว่านั้น แล้วก็พี่เอก็เลยรู้สึกว่าเขาอยู่กับเรามา ยี่สิบห้า ปีอ่ะกับกำไลวงหนึ่งไอ้เนี้ยเราซื้อให้เขาไอ้เนี้ยพี่เอก็ว่ามันสมควรไอ้เนี้ยค่ะ ก็เลยได้ซื้อให้พี่อ้ำไปไอ้เนี้ยค่ะประมาณนั้นค่ะ
อ่า
เพราะว่าสลับชื่อไปแล้วยังไงคะพี่เอคะ
พี่อ้ำอ่ะหัวการค้าตลอดเลย
อ่า
พี่เอก็สลักชื่อที่กล่องใช่บอกค่ะว่าอ้ำแกก็บอกว่าเนี่ยฉันไปขายต่อไม่ได้แล้วนะเนี่ย่
อ่า ใช
พี่เอก็เลยแซวว่าเนี่ยหลานฉันก็มีเป็นหลานสาวด้วยไอ้เนี้ย
อืม
ให้หลานได้นะถ้าพี่อ้ำเบื่อแล้วไอ้เนี้ยพี่เอก็แกก็เลยอยากให้พี่เอซื้อกำไลเหมือนแกแต่พี่เอบอกว่าพี่เอขอเป็น
อ๋อ อ่า พอละกันเออ
สร้อยคอด้วยแล้วก็กำไลด้วยอะไรแบบหลาย ๆ อย่างผสมกันไปเรื่อยๆแต่วันนี้ก็ใส่สร้อยคอเพราะว่าเป็นเกาะอกไอ้เนี้ย
ค่ะ เออต้องโชว์
แต่ช่วงนี้ยังไถ่เงินพี่เอไหมคะพี่พี่อ้ำ
วันนั้นไม่ไถค่ะ เพราะว่าไถสร้อย
เพราะว่าได้
พอไส้ได้เป็นหลายล้าน
เดี๋ยวค่ะแต่พี่ว่าครั้งหน้าถ้าเจอได้จะไถต่อเดี๋ยวค่ะนะคะ
<laughs> โอเค
นะคะ
ขอบคุณค่ะพี่เอพี่เอ
ขอบคุณนะคะ ก็
มองกล้องล่างหน่อยนิดนึงหนึ่งสอง